สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับระบบช่วงล่างที่เราเห็นอยู่ในรถ ปัจจุบันนะครับ ช่วงล่างที่เราว่าเนี่ยเราสามารถแบ่งแยกไปได้เป็นสามแบบนะครับสามแบบที่ว่าก็คือหนึ่งเป็นแบบคานแข็งนะครับ ในรถรถระบบคานแข็งเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับรถจะเป็นแหนบ ซึ่งมีการบรรทุกและรับน้ำหนักได้ดี ตรงนี้เราเรียกคานแข็งคานแข็งจุดเด่นของมันก็คือ สมมุติว่าล้อด้านหนึ่งเนี่ยมีการดีดหรือมีการเต้น อีกข้างหนึ่งก็จะมีผลเช่นเดียวกันครับ ก็หมายถึงว่ามันต่อถึงกัน อันนี้เราเรียกว่าเป็นคานแข็ง ข้อดีคือเราสามารถสร้างระบบเข้ามารองรับเนี่ยค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นรถแบบนี้จะเป็นรถในเชิง พาณิชย์ นะครับ ส่วนอันที่สองที่เราว่ามาคร่าวๆเนี่ยก็คือจะเป็นระบบแบบอิสระนะครับ อิสระหรือ independent suspension ก็หมายถึงว่ามันอาจจะมีปีกนกนะครับ ซึ่งข้างหนึ่งเนี่ยสมมุติว่ามีการเต้นอีกข้างหนึ่งจะไม่มีผลกระทบต่อกันครับ คือแยกอิสระออกจากกัน อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับรถที่เป็นรถหรูๆนะครับ รถที่มีความต้องการในความนั่งนุ่มสบายนะครับ พวกรถหรูๆทั้งหลาย เช่น บี เอ็ม เช่น Benz พวกนี้ครับ พวกนี้จะมีการออกแบบให้เป็นแบบช่วงล่างแบบอิสระ หรืออีกอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบ MacPherson Strut MacPherson Strut เนี่ยข้อดีของเขาคือการออกแบบเนี่ยคือโช้คกับสปริงเนี่ยขึ้นอยู่ ในชุดเดียวกัน แต่ข้อด้อยของเขาคือการออกแบบให้สรีระหรือรูปร่างของรถเนี่ยให้เตี้ยลงเนี่ยจะทำค่อนข้างยาก แต่เราจะเห็นส่วนใหญ่เนี่ย ช่วงล่างแบบ MacPherson Strut เนี่ยในรถเก๋งทั่วๆไปส่วนใหญ่เลยจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปก็แล้วแต่เนี่ยจะเห็น MacPherson Strut ค่อนข้างเยอะเราจะเห็นบ่อยนะครับ ซึ่งอาจจะด้านหลังเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นแบบเคยได้ยินว่าเป็น multi-link เป็น four link นะครับมีหลายๆอย่าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการซับแรงกระแทกเนี่ยให้ความนุ่มนวลค่อนข้างดี แต่มีจุดด้อยอย่างหนึ่งคือ มันจะมีจุดยึดหลายจุด ซึ่งเวลามันเสียขึ้นมานะครับ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนลูกยางพวกนี้ครับหลายๆจุดชุดชุดแขนรับชุดบูทแขนรับพวกนี้มีจะจะมีเยอะครับ ส่วนด้านหลังอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็นแบบกึ่งอิสระ หรือเราเรียกระบบ trailing arm trailing arm นี่คือแขนแขนด้านหลังเนี่ยครับจะวางมันตามยาวกับรถ ตรงนี้การออกแบบคือใช้เนื้อที่น้อยประหยัดในการค่าใช้จ่ายในการสร้างขึ้นมานะครับ ข้อดีคือมันได้ผลประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะสู้ตัวอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ สู้พวก five link four link ไม่ได้ หรือ multi-link ไม่ได้ แต่ข้อดีของเขาคือหนึ่งมันออกแบบง่าย แล้วก็ทำให้ห้องโดยสารเนี่ย ได้ความกว้างขวางขึ้นครับ มันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยในในแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการออกแบบของเขาเนี่ยซึ่งเขาถือว่าในในลักษณะของรถที่เขาออกแบบมามันดีอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าช่วงล่างเราต้องมีการปรับปรุงเนี่ยเราอย่าไปดัดแปลงรถดีกว่า เราเป็นแบบระบบเดิมของเขานะครับ ปรับปรุงให้โช๊คอัพมันดีขึ้น หรือเปลี่ยนสปริงให้มันมีค่าความแข็งมากขึ้น เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักตรงนี้ครับจะจะเหมาะสมกว่า เราไม่อยากให้ไปไปดัดแปลงอะไรของเขา นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วในช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเยอะมากกว่านี้แยกย่อยครับซึ่งวันนี้ผมจะเอามาพูดคงไม่หมดนะครับ นะครับงั้นวันนี้ก็ขอแนะนำเกร็ดย่อยๆแค่นี้ก่อนนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้ามีข้อสงสัยนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่นี้นะครับโทรมาปรึกษาเราได้นะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ